เต่าแปลงร่างบ้านเต่าเทคนิคโปรดักชั่นภูมิใจนำเสนอ ชุดเต่าซูคาต้า และที่เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ เป็นชุดไหมพรมถักสำหรับใส่ลูกเต่าซูคาต้าครับผมไม่ว่าจะเป็นซานตาคลอสฟักทองหมูเอ๋ยนะครับคุณเต่าทองก็มานะครับคุณกวางเรนเดียร์ก็มีนี่สตรอเบอรี่ก็ไปครับนี่อะไรก็ซิลล่านี่หมีภูครับนี่มาอีกแล้วซานตาคลอสนั่นต้นคริสต์มาสอันนี้ไอติมครับผมอันนี้เจ้ากวางน้อยครับนี่โอ้โหนี่โอ้ snowman ก็มีซูชิก็มีเอานี่ตัวอะไรครับเนี่ยนี่ดอกไม้ก็มาครับทุกคนโอ้ชุดอะไรต่อมีอะไรไม่รู้ครับเนี่ยนี่ชุดโอ้ยนี่น่ารักจังมีปีกด้วยเต่ามีปีกอันนี้เต่าเสือครับทุกคนอันนี้เต่าเป็นไก่ครับทุกคนอุ้ยเต่าทองก็มานี่เต่าแม่วัวครับโอ้โหแล้วก็นี่โอ้โหกวางเรนเดียร์ยักษ์ก็มาเดินเหยียบน้องเลยเอ้าว่าไงมาแล้วนี่โอ้ว่าไงเพื่อนไปไหนมาโอ้โหมาลุยเหยียบตัวเล็กกันดีกว่าทุกคนเอ้านี่แม่วัวตัวใหญ่ก็มีอู้ยมีเยอะแยะไปหมดเลยครับตัวต่อไปเอ้าที่นี่ไม่มีที่ลงไปตรงนู้นก็ได้และที่เห็นในคลิปนะครับเป็นชุดไหมพรมถักนะครับมีจำหน่ายที่บ้านเต่าเทคนิคนครปฐมของเรานะครับบ้านเราจำหน่ายเต่าตุ๊กตาตัวเล็กขนาด2นิ้วไปจนถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขนาดใหญ่ที่ให้ไข่ด้วยครับผมคนไหนสนใจอยากได้น้องๆนะครับหรืออยากได้ชุดสามารถแวะมาเที่ยวที่นี่ได้มาเลือกน้องๆได้นะครับเปิดทุกวันตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นนะครับสามารถปักหมุด location ว่าบ้านเต่าเทคนิคได้เลยครับผมบ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลจากองค์พระปฐมเจดีย์นะครับหรือว่าคนไหนไม่สะดวกมานะครับสามารถสั่งออนไลน์ให้เราจะส่งไปตามต่างจังหวัดก็ได้ครับผมและยังไม่พอนะครับบ้านของเรายังรับซื้อเต่าสุคาต้าทุกสายทุกขนาดหรือว่าเต่าบกชนิดอื่นๆด้วยนะครับรับซื้อทุกชนิดนะครับ